ไม่ตื่นโอ้ผมก็นึกในใจแล้วเอออย่างนั้นก็สมควร สมควรสี่ปีนี่เหลืองทั้งต้นเลย
นี่อย่างสี่ปี
ใบ ใบนี่ร่วง ใบนี่ร่วงลูกลูกนี่ร่วงเลย
ต้นนี้ประมาณสี่ปีฮะ
นี่เนี่ยสี่ปีแล้วเนี่ยแค่นี้สี่ปี
อืม
ไอ้นั่นสี่ปีนี่ไม่ใช่สภาพนี้นะ
เนี่ยสี่ปีเนี่ย
เหมือนคนแบบคนจะหมดอายุอย่างนั้นนะลวกผลนี่ลูกนี่ร่วงเต็มต้นเลย นี่อย่างนี้ร่วงเลยอย่างนี้เลย ดูร่วง
สี่ปี
สี่ปีนะ
อย่างอย่างของเราสี่ปีเมื่อกี้ว่ายี่สิบเจ็ดลังใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ยี่
ประมาณเฉลี่ยเดือนละครั้งเก็บ
เดือน
แล้วเอหกไร่นี่กี่ปีฮะต้น
หกไร่เขา
หกไร่ กี่ปีมากกว่านะ
ไม่รู้ไม่เคยถามว่าเขากี่ปี
ลองถามดู
ไปไหน ไปไหนไปดูที่ตาตาฉีดเดี๋ยวกี่ร่อง
นี่นี่นี่จากคราวที่แล้วนี่เก็บเมื่อวันที่เท่าไหร่คราวที่แล้วนี่
ยี่สิบเก้าสองเดือนเลยเดือนแล้วก็ยี่สิบเก้าเดือนนี้ก็ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าที่ผ่านไป
อืม คราวที่แล้วกี่ลังฮะ
เขาได้ได้ยี่สิบห้าลัง
ยี่สิบห้าหลัง
เป็นเบอร์ใหญ่กี่ลัง
เป็นเบอร์ใหญ่
มันเป็นเบอร์ใหญ่แค่สิบห้าลัง
อืมสิบห้าลัง
เบอร์ใหญ่ที่เหลือเป็นเบอร์พวกเบอร์รอง
เป็นเบอร์ลอย
เบอร์ลอย
เบอร์ลอยพ่อหญิงฉันไม่เก็บ
อ่า
ฉันเก็บแค่สองเบอร์
แล้วแล้วเที่ยวเนี้ยฮะ
เดี๋ยวนี้
เที่ยวนี้เป็นเป็นเบอร์จัมโบ้แค่ เกือบยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ
เกือบยี่สิบทั้งหมดกี่ลัง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดลังเป็นจัมโบ้ก็เกือบยี่สิบ
อืมเป็นโบ้
ใส่มาประมาณสักห้าเที่ยวสี่ห้าเที่ยวได้แล้วมั้งฮะ
สี่ห้าเที่ยวแล้วมาฟาแล้ว
ได้
อ่า
ฟา
กว่าแล้วนะ
กว่าละอ่า
แล้วแล้วแล้ว
หญิงก็ถามเนี่ย
ยักษ์เขียวนี่ใส่ประมาณสี่ห้าเที่ยวละ
พี่พี่พี่สังเกตไหมที่ลูกมันมันจะผิดสังเกตไหมผิดสังเกตกับเจ้าอื่นไหมว่าลูกเรานี่มันจะ
ก็
ผิว
ไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ว่าแม่ค้าโทรมาชมอ่ะ
ว้า
เออ
อ่าที่พูดเรื่องจริงเลยนะถามลูกสาวได้เลยไม่ได้โกหกเลยนะลูกแม่ค้าโทรมาชมอ่ะ
สีมันนวลกว่า
อืม
อ่า
นะ
อ่า
มะนาวบ้านน้าเนี่ยสวยกว่ากว่าใครทั้งหมดที่แผงที่ที่หนูเอามาเนี่ยนายดำโทรมาชมว่า
อ่า ครับ
มะนาวนี่สวยนะแต่ไว้ได้อย่าปากหวานเลยมะนาวน้ำไม่สวยหรอกฉันก็ว่าอย่างนี้
อ่า นั่นแน่ นั่นแน่อ่า
อืม
ว่าอุ้ยนะมะนาวน้ำนี่สวยบีบนิ่มๆน้ำเยอะจริงๆเลย
อืม
มันก็ว่างั้นนะ
อืม
อ่า
แล้วทีนี้แบบบ้านจ่าเจ้าบ้านบ้านอารุณอ่ะ
อ่า
นายบุญเขาหาให้หาเจ้าให้
อ่า อ่า
เขาสิบแปดวันเก็บมันก็โทรมาว่าฉันนะที
ว่า
มันว่านะทำไมบ้านอารุณน่ะมะนาวไม่มีน้ำเลยอ่ะทำไมอ่ะ
อ่า อ่า
มันแข็งอ่ะ
อ่า
อ้าวแล้วมันแข็งไม่รู้ดิมึงก็ไม่ไหวว่ะก็เลยไปถามอารุณว่ามะนาวอ่ะทำไมเก็บแข็งให้เขาเนี่ยไอ้ดาวมันโทรมาว่าเนี่ยเ
อืม
อ่า
ขาบอกเขาเก็บแค่สิบแปดวัน
อ่า
จะบอกมะนาวเก็บสิบแปดวันไม่ได้ต้องเก็บถึงเดือนนึง
อืม อืม
อย่างว่างั้นแล้วลูกเขาแข็งหมดเลยแล้วเขาตีให้ถูกด้วย
ครับ อ๋อ
มาตีให้ถูกแล้วว่าเขาไม่ได้ด้วย
อืม
อย่างว่างั้นว่าเขาไม่ได้นะเพราะตีให้ถูกเนี่ยว่าเขาไม่ได้เพราะว่าน้ำไม่มีน้ำ
อืม
ใช่
แล้วมะนาวก็ไม่ใหญ่เท่าที่ควร ก็ว่า
แต่แต่ของเรานี่คือคือยี่สิบเก้าวัน
ของฉันนี่สามสิบวันเป๊ะเป๊ะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
เป๊ะเลย
อืมเป๊ะเลย
อ๋อ
โดยมากจะเก็บยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า โอ้ลุงทุนกินน้ำ
จ้าโอ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
อยู่นะรู้จักชื่อเขาได้ไงเนี่ยเหรอ
นั่นแน่ รูปหล่อไหมคนนี้รูปหล่อไหม
<laughs> แล้วนี่
จริงๆแล้วเราก็อยากจะ
ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เคมีเลย
ไม่เคยซื้อใช้เลย
ตอนนั้นเคมีนี่ประมาณเที่ยวหนึ่งตก กี่ตังค์ได้
โอ้โหเคมีลูกหลายตังค์นะ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็ยี่ห้าเจ็ดหรือว่าสิบเอ็ดสิบเจ็ดก็อยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อย
นะ
ใช้ประมาณกี่ลูกฮะ
ครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ไม่เกินประมาณสองลูก
แต่ก่อนแต่ก่อนใช้ประมาณกี่ลูก
เมื่อก่อนเนี่ยสองลูก
สองลูก
พันกว่าแล้ว
พันกว่า
แล้วพอมาได้ปุ๋ยตัวนี้ทิ้งไปเลยเคมี
<laughs> yakkeaw นี่นะ
ทิ้งเลย
yakkeaw
ไม่เอาเลยใส่รู้น้ำยาไหมล่ะนี่ เลยทิ้งเลยไม่เอาเลยแล้วใครถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรไม่เคยเคมีเคมือฉันไม่เคยใช้อ่ะ
ตรงตรงตรงนี้พอจะบอกได้ว่าอยู่หมู่หมู่ไหนตรงนี้
ฉันนะอยู่หมู่แปดไง
อ่า หมู่แปดเนาะหมู่แปด
เออ
หมู่แปดบ้านเลขที่
วันที่หนึ่งร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดเนาะตำบลหนองสองห้อง
อืม
อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
อืม
มี
บอกดังๆอ่า
ศูนย์เก้า ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าสองศูนย์
เอ่อ ชื่ออะไรนะเต็มเต็มชื่อเอาชื่อที่คุณชื่อชื่อพี่พรนี่
ใช่ชื่อฉันนะ ก็เนี่ยชื่อที่คุณก็ชื่อสมบูรณ์นั่นแหละ
พี่สมบูรณ์นามสกุลอะไร
เต็มท้อง
เต็มพร้อมอ่า เดี๋ยวอาจใส่วิดีโอนะผมก็บอกเดี๋ยวมาลองมาดูด้วยว่าเดี๋ยวผมก็เลยพาพี่มา
อืม อืม
เนี่ย
ธุระด้วย
ลุงถ้าหัวไม่ขีดนะบานเลยเนี่ย
ดีมาก
เออเยอะแยะเลยแต่คนอื่นเขาไม่มีจังฉันมี
ลองเปรียบเทียบกันนี่
พอดีออกช่วงนี้ก็ไปเก็บแรงพอดี
ของ ตัวนี้
เก็บพอดีเมษาช่วงแพง
เออ เออพอดีจะแพงพอดี
คราวไหนถามว่าจริงๆเนี่ยคนที่เก็บใกล้เคียงกับเรายี่สิบยี่สิบฝ่ายยี่ห้าสามสิบลังถามในพื้นที่ประมาณของเราไล่ แต่ถามว่าตรงนั้นน่ะเขาใช้ยาประมาณเท่าไหร่ตอบได้ไหม อ่าแต่คนที่ใช้มากกว่าเรา
ตะเวงตรงนี้สิบไร่
อ่า
สิบไร่นะแล้วแขกแขกเก็บบ้านฉันเขาไปเก็บบ้านตะเวง
อ่า อ่า
ฉันถามว่าเฮ้ยเก็บบ้านตะเวงงวดนี้ได้กี่ลังว่าสิบไร่งวดนี้ได้สี่สิบลังฮะ
อ่า
สิบไร่ได้สี่สิบลัง
อ่า
แล้วถามว่างวดหน้าจะได้กี่ลังเพราะว่างวดหน้าจะเอาสักห้าลังจะได้ไหมมันไม่มีลูกเลย
อ่า ไม่มีลูก
อืม
ครับตัวต้นของวามว่าตะเวงเนี่ยวามเขียวเป็นพุ่มสวยแต่ทำไมไม่มีลูก
ครับ ไม่มีลูก
แล้วเขาว่า ดอกก็ไม่มี
อืม
ไม่มีแล้วทีนี้เขามามาที่บ้านฉันบอกว่า
ครับ
เอางี้นะเก็บที่นี่แล้วห้ามไปคุยนะว่าบ้านฉันจะมีมะนาวเก็บบอกว่าก็อย่างนั้นเนี่ยก็ถ้าเขาถามว่าเก็บได้เยอะไหมบอกว่าที่ไร่เดียวจะเอาเยอะขนาดไหน
อ่าเราคำนวณให้ดีเรา
อ้าวแล้วแล้วทำไมเขาให้บอกอย่างนั้นนะ
เออ ฉันไม่ให้บอก
อ๋ออ๋อ
ฉันบอกว่าอย่าไปบอกเขานะเขาต้องสิบไร่เก็บได้แค่นั้นน่ะ
อ่า
แล้วถ้าฉันแล้วฉันไร่เดียวเก็บได้มากกว่าเขานะเขาจะเชื่อฉันไหม
อืม อ๋อ
อ่ามันมัน
เขาจะไม่เชื่อนะ
อืม
ถ้าเขาถามว่าบ้านฉันเนี่ยเก็บได้เยอะไหมจะบอกว่าไร่เดียวจะเก็บได้เท่าไหร่ละสิบเออสิบไร่ยังได้แค่นั้นน่ะแล้วไร่เดียวจะได้เท่าไหร่ล่ะไม่ต้องบอกว่าได้เยอะ
อ่า อ่า
อืม <laughs>
<laughs> มัน
แม่แขกบอกว่าได้เยอะไม่เอา ไปเร็วๆเร็วบอกตานะอย่าเลยแค่นั้นเดินเร็วๆ
ครับ